เอา สบายดี FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนไช ชาแนล มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยเนาะ ที่ว่าเขื่อนแตกแล้วเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ น้ำไหลทาดๆ อยู่เนาะ อันนี้ก็แม่นเบิดแล้วเนาะ หินนี่ หินที่ว่าน้ำเซาะลงมาเนาะ ตอนเขื่อนแตกหั้นนะ เซเปียนเซน้ำน้อยเนาะ อันนี้ นี่แหละเนาะ แต่ตะกี้มันก็สิกว้างกว่านี้เนาะ กว้างใหญ่กว่านี้อีกเนาะ บัดนี้หินอีสังล่ะ ดินแน่หินแน่เนาะ ไหลลงมามันก็เลยเฮ็ดให้เซนี่แคบเข้าเนาะ เด้ มันถมน้ำเซเนาะ ถมเซ มีหินมีสังแม่นเบิดละหินนี่พี่น้องเนาะ หินมันเซาะลงมาเนาะ โอ้ เซาะลงมาทุกคน เป็นเดิ่นนี่แม่นเบิดเลยเนาะ เป็นเดิ่นเต็มอยู่นี่แม่นเบิดละ แต่ว่าอันนี้คือน้ำไหลเนาะ น้ำเซเปียนเซน้ำน้อยแล้วเนาะ น้ำไหลมา สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง เสียงน้ำไหลนี่ หินนี่แม่นเบิดเลยเนาะ <coughs> ที่ว่าน้ำสุลงมาเนาะ พวกไม้ตอกตายข้างล่างอยู่เนาะ พวกไม้ตอกตายแม่นแล้วเนาะ นี่คือเซเปียนเซน้ำน้อยเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายน้ำให้เบิ่งตอนมันไหลนะ เด้อ น้ำไหลโตนหินพี่น้อง เสียงทาดๆ นี่เสียงน้ำไหลเนาะ มาถ่ายให้เบิ่ง เสียงน้ำไหล เด้อพี่น้อง ถ่ายน้ำให้เบิ่ง เด้อ ถ่ายน้ำพี่น้องปกปายเบิ่งเด้อ น้ำโตน ให้ FC ได้เบิ่งทุกคนเนาะ น้ำโตนตาด นี่แม่นเบิดเนาะ เป็นเดิ่นนี่แม่นเบิดเลยเนาะ บ่อนน้ำท่วมพี่น้อง ปีว่าเขื่อนแตกเนาะ 2017 18 ประมาณนี้เนาะ ตอนน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยว่าเขื่อนแตกกันเนาะ น้ำนี่แหละพี่น้อง ใสๆ เห็นฮอดหินเนาะ ไหลนี่ เด้อพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ หม่องนี้แหละมันดังแฮงพี่น้อง มันโตน น้ำโตนเนาะ ถ่าย FC ได้เบิ่งเนาะ น้ำมันไหลลงมาแต่พู้นเด้ หินก้อนบักใหญ่บักใหญ่ น้ำสุลงมานี่แม่นเบิดเดิ่นนี่พี่น้อง ตะกี้เซมันสิกว้างพุ้นเลยเนาะ กว้าง น้ำหินลงมา น้ำไหลเซาะหินลงมาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เซนี่น้อยแคบๆ กี้มันก็กว้างเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คือเซเปียนเซน้ำน้อยเนาะ ผู้ใดบ่ทันเห็นเนาะ ทันมาเบิ่งมาเห็นก็สิเบิ่งตามคลิปนี้ก็ได้เนาะ บางคนก็มา เคยมาเห็นแล้วเนาะ บางคนก็บ่เคยมา บ่ทันได้เห็นเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง น้ำนี่ใสใสพี่น้องเอ้ย อาบนี่เย็นขนาด เย็นดีเนาะ เพราะว่าน้ำไหลมันจะใสเนาะ ใสตลอด แล้วก็เป็นหินอีกเนาะ น้ำนี่ใส เด้พี่น้อง มาถ่ายให้ FC ได้เบิ่งเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ เป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เบิ่งให้แน่ ติดตามให้แน่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ FC ทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นเดิ่นเบิด เป็นเดิ่นเป็นหยังเนาะ เป็นภูอ้อมพี่น้อง ไปภูเด้ ภูเด้ฮะ อ้อมมาเลยนี่ ดำๆ มันภูเนาะ สายภูนี่ อ้อมซี้เลยนี่ มาทางนี้เลยนี่ สายภูเด้นี่ ดำๆ <coughs> เห็นบ่ส่ง รถจักรสิข้ามแล้วพี่น้อง จักรสิข้ามน้ำ เป็นจั่งใด ยากบ่ มาสิถือเบิ่ง ออกมาเลย ระวังมันปั่นรถ เห็นบ่รถเขา เขาเมือแล้วบ่ซั่นนะ จักรข้ามน้ำพี่น้อง จักรข้าม เอา ข้ามน้ำไปทางนั้นก่อนพี่น้อง คือชีวิตคือลมหายใจ ข้ามน้ำ ต้องย่างข้ามเนาะ เอ้ย ข้ามน้ำข้ามในเนาะ เอา คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ